กลับมากันต่อเนื่องเลยผมกับการแจกในส่วนของโค้ดใหม่ล่าสุดของการ collab ระหว่างเกม Call of Duty Mobile และ Girl Frontline ซึ่งในคลิปนี้ผมต้องบอกเลยว่านี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวโค้ดที่ สอง ของซีรีส์นี้แล้วผม โดยสำหรับโค้ดแรกพี่ลิงทำคลิปไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้ผมและก็โค้ดที่ สอง กับโค้ดที่ สาม ก็ตอนนี้ทีมงานจะทยอยทยอยปล่อยผมแต่ในคลิปนี้พี่ลิงก็จะมาอัปเดตในส่วนของตัวโค้ดใหม่ที่เป็นโค้ดที่ สอง กัน ก็มาดูก่อนว่าโค้ดนี้ต้องกรอกอะไรกันบ้างนะถึงจะได้ของรางวัลกัน โดยสำหรับโค้ดตัวแรกก็จะเป็นตัว C I D I Z B Z S V หก ก็กรอกไปเลย โดยสำหรับในส่วนของของรางวัลชิ้นแรกครับผมก็จะเป็นส่วนของตัว Calling Card นี้ Go for Line ผมกับตัวละคร Vector อันนี้ก็เป็นน้องผมขาวนั่นเองนะ ก็จะมาเป็นโค้ดแรก โดยถัดมากับโค้ดที่สองของผมก็จะเป็นตัว C I D J Z B Z สามเก้า X ก็กดไปเลย โดยสำหรับของวันโค้ดนี้ผมก็จะเป็นตัว Avatar Profile ของตัวน้องเวกเตอร์ผมขาวผมก็ได้แบบฟรีๆเลย ก็จะได้ว่าเป็นโค้ดอีเวนต์ของ Go for Line ที่เป็นโค้ด part ที่สองครับผมเป็นของ rare อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมว่าตัวโค้ดมีระยะเวลาจำกัดในการเติมครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วแนะนำให้รีบเติมครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีเติมช้าตัวโค้ดเนี่ยมันก็จะหมดอายุนั่นเองเนาะ